ดูนะครับผม ดูนะผมมีแบบบินตามด้วยนะฮะ โอ้โหบิน my god โอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมดูฮะ
ไอ ดี เกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลมากมาย ต้องที่นี่ชิบะสโตร์ที่สุดของบริการเกี่ยวกับเกม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
ดูซิวันนี้มีอะไรอัปเดตบ้างตัวละกล่องตัวละครใหม่นะครับผมใจฮะ ก็เอามาขายแล้วนะครับผมเฮ้ย อีโวเหรอ รู้สึกว่าจะมา <laughs> มาหลายวันแล้วดีกว่า ช่วงนี้ก็โทษทีนะครับผมไม่ค่อยเล่นเกมเท่าไหร่ก็ติดเอ่อทำร้านนะครับผมไปทำธุรกิจอาหารนิดนึงนะครับผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้ว่างเข้ามาเล่นเลยนะฮะแต่วันนี้นะครับผมผมขอดูเอ่อกล่อง drop drop rate หน่อยนะครับผมว่า drop rate เท่าไหร่สำหรับเอ่อตัวใจนะครับผมอ่ะ ตัวใจ drop rate สีม่วง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคเป็นสีม่วงนะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่ซึ่งสีทองจะเป็นเอ่อบัตรใช่ไหมฮะบัตรทองนะครับผมสีทองแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมฮะแต่ว่า drop rate อันนี้นะครับผม drop rate ไอหนวดเขียวนี่คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผมมีใครหมดไปเท่าไหร่บ้างครับผมผมอยากรู้ผมเห็นเพื่อนผมมาไปเปิดด้วยแล้วมันหมดมากกว่าผมอีกฮะ
หนวดดำเออหนวดดำมาใหม่เว้ยคุณผู้ชมอยู่ในกล่องนะครับผมนะ นี่เลยหนวดดำเจ้าตัวนี้นั่นเองนะผมผมไปดูช่องไอไอช่องอะไรวะที่มันแบบติดหน่อยอ่ะช่องอะไรวะที่มันชอบแบบลามกหน่อยนะครับไอช่องอะไรไอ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 สูตรอะไรสักอย่างผมลืมแล้วเออนั่นแหละเอออย่าไปแซวมันมากไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอฟ
มึงว่ากูเหรอ ไอ้ตัง มึงว่ากูเหรอ
ซี มันมาด่า เอฟ ซี มันใจเย็นนะผมอยู่ว่ามันพิมพ์ด่ากูนะเพื่อนกันนะผมหยอกเล่นหยอกเล่นถึงจะหยอกถึงจะปั่นเรื่องจริงก็เหอะนะ
<coughs> ไม่ใช่
อ่ะเห็นไอ้ไอ้มันบอกว่าโอกาส drop เนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะผมผมก็อยากจะลองเหมือนกันว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะได้ยากขนาดนั้นจริงหรือเปล่าผมเห็นมันหมดไป
คือตอนนี้เพชรมันมีอยู่ประมาณห้าพันเพชรนะครับผมฮะ
สามพัน ใช่ไหมผมมี ห้าพันดูซิผมจะได้ไหมนะผมคุณผู้ชมครับก็มันจะมีหน้ากาก
อ่ะผมหมดสามพัน ดูนะครับผมว่ามันจะหมดเท่าไหร่อยากรู้เหมือนกัน <coughs> มึงก็ดีดีใจเวอร์ไปไหนดูหน่อยสิว่ามึงหมดเท่าไหร่
เป็นที่อะไรมาแล้วครับผมคุณผู้ชมครับหนวดดำเดี๋ยวต่อไปเชื่อกูดิเดี๋ยวมัน
มา โอ้โหคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวก่อน stop เลยครับผมจาก ห้าพัน เพชรเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เพชร my god โอ้โหมึงก็หมดเยอะไป ขนาดนั้นเลยเหรอเออก็มาดูเหมือนว่าเพื่อนผมจะหมดไปเยอะเลยนะครับผมซึ่งแนะนำครับผมถ้าเกิดไม่มีตังก็อย่าไปสุ่มเลยฮะมันเปลืองแต่วันนี้เรามาทำอะไรนั้นเรามากับคอนเทนต์ที่นานๆจะมีทีก็คือบาร์บี้ขยี้โปครับผมฮะโอเคครับผมวันนี้ผมจะพามาดูคลิปคลิปหนึ่งที่เราไปเจอมาแล้วเราคิดว่าเราสามารถเอามาแยกเป็นคลิปคลิปหนึ่งได้เลยก็คือคลิปบาร์บี้ขยี้โปนะครับผมฮะซึ่งนั่นก็คือคลิปคลิปนี้ครับผมฮะคลิปประมาณสองนาทีที่แสดงถึงโปรที่ค่อนข้างจะนานมากครับผมซึ่งโปรนี้นะครับผมเป็นโปรที่ถึงมันจะไม่ได้โหดเท่ากับเอ่อโปรตายตั้งแต่เอ่อบนเครื่องบินนะครับผมแต่ว่าโปรนี้ก็ถือว่าอัศจรรย์เหมือนกันเพราะว่าผมเพิ่งเจอครั้งแรกเหมือนกันฮะอ่ะ มาถึงก็ report ก่อนเลยซึ่งคลิปนี้ไม่มีเสียงซะด้วยนะครับผมคุณดู มันบินอย่างนี้เลย ซึ่งคนที่ถ่ายคลิปมาก็คือ report ทั้งทีมเลยนะครับผมตอนนี้ฮะเห็นไหมฮะซึ่งโปรบอกเลยนะครับผมทุกคุณผู้ชมดูฮะมึงก็โกงไป คือบินแบบนี้ใครจะไปเจอเองอุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงครับผมอุ้ย warp ได้ด้วยครับผมผู้ชมฮะ warp ได้ด้วยครับผมเป็นไง ดูนะครับผมดูนะครับผมมีแบบบินตามด้วยนะฮะ โอ้บิน my god โอ้ โอ้คุณผู้ชมดูฮะอย่าบอกนะนี่มันซุนหงอคงครับผมบินได้นะฮะขี่เมฆวิเศษบินไปมาทั่วทั้ง map ได้โอ้โหนี่มันพระเจ้าชัดๆเลยนะครับผมโอ้โหแต่ว่าถ้าเกิดพูดตามสามัญสำนึกของคนนะผมก็คือผมคิดว่านะโปรนี้ทำให้เราคาดไม่ถึงก็ตรงที่ว่าเออต่อให้เรารู้ว่าแมตช์นั้นเราเจอโปรก็จริงครับผมเห็นขึ้นหัวฆ่าตายรัวๆแบบนี้นะฮะถึงแม้ว่าเราจะเก่งถึงขนาดตามล่าฆ่าโปรได้ก็จริงครับผมแต่สามัญสำนึกทั่วไปคงไม่คิดหรอกครับผมว่าเราจะเจอโปรอยู่บนฟ้าใช่ไหมนะครับผมอาจจะเห็นโปรวิ่งไปวิ่งมาอยู่ที่พื้นก็ได้แบบหาจังหวะยิงอะไรอย่างนี้แต่ว่าซึ่งเมื่อเราเจอโปรนี้คงไม่มีใครคาดคิดหรอกครับผมว่าโปรมันจะบินอยู่บนฟ้าแล้วคอยยิงเรามาจากข้างบนนั้นนะฮะซึ่งตาม common sense ของเรานะผมต่อให้เราเห็นอยู่ใน map ว่ามีกระสุนยิงอยู่ตรงนี้ก็คงไม่มีใครคาดคิดที่จะเอ่อหัน scope ขึ้นไปบนฟ้าเพื่อส่องดูหรอกใช่ไหมล่ะครับผมอย่างดีก็แค่มองที่บนตึกหรือว่าที่ป้อมที่อะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะครับผมฮะมันจะทำให้โปรนี้ดูอันตรายนั่นเองครับผมดูนะครับผมมึงบินไปทั่วแบบได้เลยมึงก็โกงไป และทุกวันนี้นะผมสำหรับผู้เล่นปกติก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าสิ่งที่เจอในวันนี้ก็คือ มีอะไรมั้ยเนี่ยอ่ะไม่มีแล้วนะครับผมอ่ะ สิ่งที่เจอก็คือแม่งเอ้ยโปรเยอะชิบเป่งเลยนะครับผมสำหรับเกม Free Fire ตอนนี้นะฮะซึ่งเราก็ได้แต่หวังว่า จี เอ็ม จะแก้โปรได้ในเร็วๆวันนะครับผมฮะขอบคุณมากที่ส่งคลิปนี้มาให้เราดูทำให้เราได้รู้ว่าซุนหงอคงมีอยู่จริงนะครับผมฮะ <laughs> ได้ไหมวะไหนๆคือเราก็มาขยี้โปรแล้วนะครับผมเรามาดูกันซิว่ามีคอมเมนต์ไหนที่เอ่อส่งคลิปโปรกันมาอีกบ้างครับผมเราจะมาดูคลิปโปรเหล่านั้นกันนะครับผมว่ามีคลิปไหนที่มันเกี่ยวกับโปรบ้างนะครับผมมาไปดูกันเลยฮะโปรใหม่มาแรงแทบมองไม่ทันขนาดนั้นเลยนะอ่ะลองดูหน่อยละกันนะครับผมหนึ่งนาทีนะฮะมา อุ้ยคาตานะฟันหัวนะครับผม
ไม่ใช่มาแบบนินจาแยกร่างมานะมึง
ไอ้นายก็เวอร์ไปถ้ามาแบบนั้น ยังไงครับผม ตอนนี้เขาอยู่กันที่อ่าโรงไฟฟ้านะฮะ
เอาดัก เอออยู่นี่ดีกว่า
เอ้ยเอ้ยยังไง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อะไรวะเดี๋ยว
อุ้ยแล้วมันเด้งออกเลย
โอ้โห report ไม่ทันด้วย
สัตว์ ผมนี่งงเลยครับ
โลโลโนอาโซโล
โอ้ยอะไรวะคาตานะฟันหัว
อันนี้จะเป็นเอ่อโปร warp ใช่ไหมครับผมฮะ
ไอ้เหี้ย
แต่ว่าเฮ้ยมันก็ มันเกิดขึ้นเร็วมากครับผมไปดูภาพช้าเอ้ยมีภาพช้าให้ดูด้วยนะครับผมอ่ะดูหน่อยนะครับผมฮะจังหวะนี้ฮะ ฟุบ ปุ๊บเห็นไหมครับผมมาทีตายไปสองนะครับผมฮะ แล้วมันว้าไปฝั่งนู้นอีกนะครับผมคอยดูปุ๊บ ว้าไปฝั่งนู้นฟันตัวนู้นฮะแล้วก็กลับไปฟันตัวข้างหลังอีกทีนึงนะครับผม นี่นี่มัน เร็วโคตร <laughs> หกโกงเลยโปรนี้นะฮะ มันโปร <laughs> แคปชั่นเข้าใจง่ายแต่ได้ใจความครับผมห้าสิบวินาทีนะฮะแล้วมาดูโมเมนต์โปรกันนะผม
เฮ้ยมันไม่ใช่โปรวาร์ปมันเป็นโปรบินแล้วก็โปรมองอ่ะดักได้เลย
อ่าเป็นโปรบินแล้วก็โปรมองนะครับผมไม่ใช่โปรวาร์ปนะฮะ
มุดมุดอยู่ในนั่นอ่ะฟ้า
คือก็ต้องรอดักแล้วกำลังดักโปรกันแล้วฮะ มีแปลว่ามีข้างล่างมีคนดักข้างล่างคนหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับผมฮะโอเค เราจะมาดูกันผมว่าเขาสามารถกำจัดโปรได้หรือไม่นะฮะ เฮ้ย ข้างล่างเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย
โอ้ย <laughs> ไอ้โตเหี้ย
ไอ้โป้มึงยิงผู้หญิงได้ลงคอจิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ยก็คือตอนแรกเขาบอกว่าเออเดี๋ยวฟัง อ่าคลิปยังไม่จบใช่ไหมผมอ่ะเดี๋ยวเราฟังให้จบก่อนแล้วกันนะครับผมฮะ
ไอ้เหี้ยไม่กูตกใจหมดเลยอะ
<laughs> น่าสงสาร
แม่งใส่ชุดอืม ไอ้ห่า
<laughs> ไอ้ห่าด้วยนะโอเค
ก็โปรมองอ่ะ
คือตอนแรกเขาบอกว่าเออ
เฮ้ยมันไม่ใช่โปรวาร์ปมันเป็นโปรบินแล้วก็โปรมองอ่ะดักได้เลย
นี่นะครับผมตอนแรกคือเขาคิดว่าเออไม่ใช่โปรวาร์ปเนาะเป็นโปรบินแล้วก็โปรมองนะครับผมเขาเลยจัดการวางแผนเอาไว้เนาะว่าถ้าเกิดขึ้นมาจะได้เตรียมยิงอะไรอย่างนี้ แต่ปรากฏว่าก็ตามภาพผมมันวาร์ปขึ้นมาฮะทำให้เราเออไม่สามารถคาดการณ์การโจมตีของมันได้เพราะว่าวาร์ปมาอย่างนี้ไข่ไม่จะไปรอดวะเฮ้ยถามจริงเหอะแม่แต่ละโปรบอกเลยนี่มันแฟนตาซีจริงๆเลยนะครับผมฮะแค่ดูก็รู้เลยว่าอันนี้โปรแน่นอนนะครับผมฮะอ่ะดูหน่อยสิ ลูกประยุทธ์ด้วยนะ มึงบินอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหใครจะยิงมึงโดนเอาง่ายคือสามัญสำนึกคนก็ไม่คิดว่ามันจะลอยอยู่ข้างบนฟ้ากันหรอกใช่ไหมครับผมฮะใช่ไหม เออแล้วแบบถ้าเกิดไม่อยู่ที่พื้นมันก็ยิงไม่ได้อะจริงๆฮะ
เนี่ย
เฮ้ย
แคนแวร์รัวเด้อ
อ้าวให้โปรแบกนะครับผมฮะก็ report ไปนะครับผม ถ้าเกิดเป็นผมคือถ้าเกิดสุ่มเจอโปรก็แนะนำให้กดออกนะครับผมเพราะว่าอาจจะมีสิทธิ์โดนลด rank ก็ได้นะฮะเหมือนโดนแบนอะไรเงี้ยฮะแบบลด rank อะไรเงี้ยฮะ อ่า
แบนให้หมดเลยนะ จี เอ็ม แบนหมดเลย
โอ้โห โปรแม่ง
อืมตอบไป
โกงจัดลูกประยุทธ์ด้วยนะ
โอเค
มันคือโปรดูตอนใกล้จบนะครับประมาณหนึ่งนาทีครั้งแรกเดอร์ครับผมอ่ะให้ดูประมาณหนึ่งนาทีที่ผมคลิปหนึ่งนาทีกว่าอ่ะน่าจะประมาณนี้ใช่ไหมโอเคมา
เอ๊ะวงไปแน่นอนจำ
อือหือ
สัตว์ติดระเบิดว่างไว้ดีๆนะ
<coughs>
อุตส่าห์ว่างเพ
ดีครับผมเขากำลังแบบ
กูไปยุบป้อม มันมาสิตายแล้วมันมา
วางแผนแบบป้องกันโปรกันนะฮะ
เปิดหลายปะนี้
โปรดูซิว่าจะเป็นโปรอะไรนะครับผมฮะ
ว้าขึ้นมาแก๊กก็ได้
ขอเดาว่าเป็นโปรวาร์ปนะ ผมขอเดาโปรอุ๊ย โอ้โห
มา
แค่ไม่กี่วิ โอ้แค่ไม่กี่วิ โอ้โหมาเป็นเส้นเลยครับผมรอบนี้ฮะเดี๋ยวดูหน่อยสิ
มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ นี่ไงครับ เป็นไง ดูภาพช้าอีกครั้งก็ได้นะ
อุ้ย
โอ้โห นี่มันสวยงามลงตัวจริงๆนี่มันระดับเทพยังเรียกพี่ได้เลยนะฮะเนี่ย
มาเป็นเส้นเลยรู้หมดเลยใครอยู่ไหนครับผม <coughs> ระดับเทพ
ซึ่งถ้าไม่เห็นกับตาจริงๆ
ดีครับผม
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะสามารถทำแบบนี้ได้แต่อย่าไปลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ตายฮะ ตัวท้าย แต่มันไม่ได้ล็อกหัวนะใช่ไหม ไม่ใช่โปรล็อกหัวนะผมคือเป็นคลิปจากรายการอื่นใช่ไหมผมแล้วก็เอามาใส่ในคลิปโปรให้มันดูเข้าๆกันใช่ไหมฮะก็เอ้ยสร้างสรรค์ดีแต่ว่ามันเป็นโปรนี่สิแล้วมีแบบโอ้ยถ่ายลง TikTok เลยผมไม่โดนแบนได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยถามจริง my god เอาเป็นว่าคลิปบาร์บี้ขยี้โปรก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดมีโปรใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆก็ มาส่งในแชทในแฟนเพจได้ครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูแล้วก็มาทำคลิปกันให้ดูนะผมมาเตือนภัยกันอะไรอย่างนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้าไปแล้วฮะบ๊ายบาย